สวัสดีครับทุกคนครับยังอยู่ในช่วงเทศกาลของความรักนะครับช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นะครับ ผมมีบทความน่ารักน่ารักนะครับเกี่ยวกับความลับของน้องๆหนูๆนะครับเป็นบทความที่ลงในวารสารของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นเรื่องของความรักในเด็ก เรียกว่าเลขตัวเดียวนะครับคือประมาณ 6-7 ขวบนะครับมีคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ปรึกษาคุณหมอด้าน จิตวิทยานะครับว่า เขาสงสัยนะครับว่า ช่วงหลังๆเนี่ย ลูกหรือเพื่อนๆนะครับในวัยประมาณ 6-7 ขวบเนี่ยนะครับเริ่ม มาแสดงออกถึงว่าเขาเริ่มมีความรัก ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป นะคำพูดที่เด็กๆเนี่ยเอามาพูดกับคุณพ่อคุณแม่ต้องใช้คำว่า ในสหรัฐอเมริกานะครับใช้คำว่า crush on you ก็คือเขา แอบชอบแอบปิ๊งตกหลุมรักเพื่อนนะครับ ก็คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มกังวลว่าปั๊บจะทำยังไงดีนะครับที่ดูเหมือนจะ มีความรักในวัยเรียนเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับ คำแนะนำของ ศาสตราจารย์คอนเนลลี่นะครับเป็นศาสตราจารย์ด้าน จิตวิทยาวัยรุ่นหรือเด็กนะครับก็บอกว่า ในยุคนี้นะครับน้องๆหนูๆเนี่ยเห็นตัวอย่างนะครับเรื่องของการ แสดงใน YouTube หรือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะแยะว่าการมีเพื่อนเป็นแฟนอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะเริ่มเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่น่ากระทำตาม นะครับสมัยก่อนพวกเราลองจินตนาการนะครับว่าเราเนี่ยไม่มีต้นแบบตัวอย่างของการเดินควงกันจูงมือกันในโทรทัศน์ทีวีมากนัก นะครับเราก็จะรู้ว่ามันสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องรอถึงวัย นะครับแต่พอเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปนะครับเด็กๆเห็นข้อมูลในสื่อมากขึ้น เขาก็จะแสดงออกคล้อยตามสื่อไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยครับมีความรู้สึกทางเพศในวัย 6-7 ขวบนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย น้องๆหนูๆจะเริ่มมีความรู้สึกทางเพศในวัยที่เรียกว่าเข้าสู่วัยรุ่นประมาณ เลข2ตัวนะครับ10 ขวบ 11 ขวบขึ้นไป นะครับแต่ในวัยนี้นะครับ ข้อควรปฏิบัติต่อน้องๆเขานะครับก็ อันดับแรกเลยคือต้องไม่หัวเราะไม่ตลกไม่มองเป็นเรื่องตลก หลายๆคนมองว่า น้องๆไปแอบชอบเพื่อนอะไรเป็นเรื่องตลก จะทำให้เกิด ความเรียกว่าเป็นกำแพงทางอารมณ์ความรู้สึกระหว่างน้องๆกับคุณพ่อคุณแม่โดยไม่รู้ตัว นอกจากไม่หัวเราะไม่ตลกแล้วนะครับเราจะต้องพยายามถามความรู้สึกของเขาเป็นปลายเปิด ว่า หนูรู้สึกยังไงกับเพื่อนถึงพูดชื่อเพื่อนชื่อนี้ถึงชอบเขารู้สึกยังไงให้เขาได้อธิบายออกมา เวลาเราได้รับข้อมูลอธิบายก็เหมือนเราเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกโดยไกลนะครับเขาจะไว้ใจเรา ต่อไปนี้เขามีความรู้สึกอะไรเขาจะเล่าให้เราฟัง นะครับสิ่งที่เราต้องคอยประคับประคองความรู้สึกของเขาก็คือ1ต้องอธิบายว่าสิ่งที่เขารู้สึกกับเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่เราเห็นหรือเห็นในทีวีโทรทัศน์เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ยังไม่ถึงวัยที่ควรจะทำและที่สำคัญก็คือการแสดงออกต่อเพื่อนตรงข้ามนะครับต้องไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับการกระทำที่มัน ไม่สมเหตุสมผลหรือไม่ควรทำเช่นการกอดกันจูบกันหรือหอมแก้มกันพวกนี้ต้องระวังแล้วก็ต้องให้ข้อมูลกับเด็กๆนะครับว่า เราเป็นเพื่อนกันได้รักกันได้นะครับแต่เราจะต้องไม่ทำอะไรเหล่านี้เป็นการละลาบละล้วงฝ่ายตรงข้ามซึ่งก็ทำให้ เด็กๆทั้งเพศชายและเพศหญิงเนี่ยรู้จักที่จะให้เกียรติเพศตรงข้ามไม่ใช่เฉพาะผู้ชายให้เกียรติผู้หญิงนะครับผู้หญิงเองก็ต้องให้เกียรติผู้ชายด้วย นอกจากนั้นนะครับคุณหมอก็แนะนำว่าอย่าจี้ถามว่าคนนี้เป็นแฟนคุณหรือเปล่านะครับภาษาอังกฤษก็คือเป็น your boyfriend your girlfriend หรือเปล่า ทำให้เด็กเนี่ย ไปจดจำคำพูดเรื่องแฟนเรื่องเพื่อนชายเพื่อนหญิงเป็นสิ่งต้องห้ามเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องมาจี้ถามเขาก็จะมีกำแพงขึ้นมาอีกเหมือนกัน มันก็ต้องถามว่า เพื่อนคนนี้ชื่ออะไรรู้สึกกับเขาสนิทกับเขาเป็นยังไงให้เขาเป็นคำถามปลายเปิดให้เขาแสดงออก นะครับก็ฝากเอาไว้วิธีการดูแลความรู้สึกของเรื่องความรักของลูกๆหลานๆในวัย 6-7 ขวบนะครับซึ่งเป็นช่วงรอยต่อที่จากเด็กเข้าสู่ช่วงที่ก่อนการเป็นวัยรุ่นในโลกยุคที่เป็นยุคใหม่นะครับยุคที่มีการสื่อสารมีตัวอย่างกันในโซเชียลมีเดียจำนวนมากนะครับถ้ามีประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับอย่าลืมครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ